อ่าแป๊บหนึ่งโอเคอ่ะ อ่ะ ธรรมชาติกับมนุษย์โลกที่ยั่งยืนไม่เบียดเบียนผู้อื่นสุดประเสริฐหนักหนา มากินพืชผักบำเพ็ญเพียร ตามรอยพระศาสดายึดหลักธรรมะจะหลุดพ้น บ่วงกรรม อ่าอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งอ่ะเทเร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 แทดธรรมชาติกับมนุษย์โลกที่ยั่งยืนไม่เบียดเบียนผู้อื่นสุดประเสริฐหนักหนา มากินพืชผัก บำเพ็ญเพียร ตามรอยพระศาสดา ยึดหลักธรรมะจะหลุดพ้น บ่วงกรรม